อ่าสวัสดีครับนักเรียนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของบทนี้แล้วนะครับ ก็จะมาพูดในส่วนของการทบทวนบทเรียนที่เราเรียนกันในหน่วยที่สองนะครับ เรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น Scratch นะครับ จาก สาม คลิปไม่ได้สามคลิป สอง คลิปอะไรสองคลิปที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ คลิปด้านบนนี้นะครับ คลิปด้านบนมีอยู่ สอง คลิปนะครับ เอ่อคำสั่งพื้นฐานมี สี่ ตัวนะครับ ก็คือ when green flag click นะครับ สอง move สาม wait นะครับ wait หนึ่ง second แล้วก็ say อ่า สี่ ตัวนะครับอ่ะทีนี้คำสั่งพื้นฐาน ทีนี้การเขียนโปรแกรมน่ะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ลำดับขั้นนะครับทำตามลำดับขั้น สอง การทำงานแบบวนซ้ำ และ สาม การทำงานแบบมีเงื่อนไขนะครับ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะครับ ทีนี้แนวคิดสำคัญเนี่ยก็คือการเขียนโปรแกรมแบบลำดับขั้นนะครับ เป็นการสั่งให้ตัวละครหรือสไปรท์ทำงานตามขั้นตอน เช่น เดินก่อนค่อยพูดแล้วก็รอ อ่ะรอก่อนเดินได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเดินมาก่อนต้องเดินก่อนนะครับ ต้องการทำงานแบบตามลำดับขั้นจากบนลงล่างนะครับทำตามลูกศรไปเรื่อยๆนะครับ สอง การทำงานแบบวนซ้ำอ่ะการทำงานแบบวนซ้ำจะมีคำสั่งอยู่ สอง ตัวก็คือ repeat กับ forever นะครับ repeat กับ forever นะครับ repeat คือการทำงานแบบรู้จำนวนรอบจะมีตัวเลขอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ถ้า forever จะไม่มีตัวเลขอยู่ด้านหลังจะทำงานไปเรื่อยๆ ซ้ำๆไปเรื่อยๆ นะครับ สาม นะครับ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เราจะใช้ สองคำสั่งคือ if กับ if else if แปลว่าถ้านะครับ ถ้า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ให้ทำอันนี้ แต่ถ้าไม่เกิดล่ะ ก็ไม่ต้องทำ โอเคนะ แต่ถ้าเป็น if else ถ้าเกิดคำสั่งนี้เป็นจริง ก็ทำ else ถ้าไม่จริงล่ะ ถ้าไม่เกิดก็ต้องทำส่วนของ else ถ้าจริงทำส่วนของ if ไม่จริงทำส่วนของ else นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคะแนนมากกว่า สิบ ให้พูดว่าชนะ แต่ถ้าไม่ถึง สิบ ล่ะ ก็ไม่พูด หรือไม่ก็พูดอย่างอื่นนะครับ อ่ะดูตัวอย่าง สี่ ตัวพร้อมกันนะครับ คือเมื่อธงเขียวถูกคลิกสังเกตไหมว่าเวลาคุณครูเขียนโปรแกรมจะมีอีสัญลักษณ์นี้ขึ้นทุกครั้งนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับ เดินไปข้างหน้า สิบเก้า นี่คือทำตามลำดับขั้นนะทำทีละบรรทัด อ่ะ เดินไป สิบเก้า อ่ะ ถ้าแตะขอบให้พูดว่าหยุดแล้ว if touching edge if touching edge ถ้าแตะขอบให้พูดคำว่าหยุดแล้วนะครับ นี่ปุ๊บนี่ ถ้าแตะขอบให้พูดว่าหยุดแล้ว ถ้าแตะขอบให้พูดว่าหยุดแล้วนะครับบรรทัดต่อไปทำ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 ซ้ำสี่ครั้ง เดินอีกสิบห้าก้าวให้ทำซ้ำสี่ครั้ง ภายในให้เดินสิบห้าก้าวเห็นไหมครับทำซ้ำสี่ครั้ง ภายในให้ move สิบห้าก้าวทำซ้ำสี่ครั้ง move สิบห้าก้าวเห็นไหมครับ นี่คือการบูรณาการของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ส่วนสำคัญของบทนี้อยู่ในแนวคิดสำคัญนี้นักเรียนจดจำให้ดีนะครับ จดจำให้ดีว่ามีทั้งหมดสามรูปแบบลำดับขั้นแบบวนซ้ำวนซ้ำมีคำสั่งอะไรบ้าง repeat กับ forever ถ้าแบบมีเงื่อนไข if กับ if else โอเคนะครับ เดี๋ยวครูจะสอบควิซโดยใช้เนื้อหาในคลิปนี้แหละ โอเคนะครับ สวัสดีครับ